ณ สูตรคำนวณ 2 ยกกำลัง n คำนวณหาจำนวนเซลล์สืบพันธุ์ 2 ยกกำลัง n เมื่อ n คือ heterozygote ตรงนี้เราได้ทดลองไปแล้วนะคะ ถ้าเป็น Y ใหญ่ Y เล็ก R ใหญ่ R เล็ก ตรงนี้เนี่ย มันมี heterozygote 2ตำแหน่งจะเป็น 2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 4 แบบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นยีนเด่นทั้งหมด ไม่มี heterozygote เลย heterozygote เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น 2 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 แกมมีตที่เกิดขึ้นมาก็จะมีแค่แบบเดียว แบบนี้นะคะแล้วถ้า Y ใหญ่ Y เล็ก R ใหญ่ R เล็ก T ใหญ่ T เล็ก ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 3 ตึงตึง2เป็น 4 2เป็น 8 จะได้ทั้งหมด 8 แบบ
พอจะได้ไปก่อน
โอเค ทีนี้นะคะ เวลาที่เราทำกฎของเมนเดลเนี่ย ปกติเราจะคูณถึงแค่ dihybrid cross นะคะ แต่ถ้ามันมากกว่านั้น มันก็จะมีตารางให้เราดูนะคะ ในกรณีที่จะใช้ตารางตรงนี้ได้นะ ต้องเป็นการคูณด้วยจีโนไทป์เดียวกันนะคะ ถึงจะสามารถใช้ตารางตรงนี้ได้ ต้องผสมตัวเองนะคะ ก็คือต้องผสมจีโนไทป์แบบเดียวกันมาผสมกันถึงจะสามารถใช้ตารางนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนยีนที่เป็น heterozygote นะคะ heterozygote ถ้ามี1ตำแหน่ง ก็จะได้แกมมีตได้2นะคะ ก็คือ A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก จีโนไทป์ที่ได้มานะคะ จีโนไทป์จะได้3แบบ จีโนไทป์ได้3แบบ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็ก ฟีโนไทป์ได้2แบบก็คือ A ขีด โทษ แล้วก็ลักษณะด้อย โฮโมไซกัส2แบบ โฮโมไซกัส เฮเทโรไซกัส1แบบ แล้วก็จีโนไทป์จะเกิดขึ้นทั้งหมดจากการผสมนะคะ ถ้าผสม1ถ้าผสม monohybrid cross นะคะ เราจะได้จำนวนทั้งหมดนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันมีจีโนไทป์3แบบ แต่จะได้จีโนไทป์ทั้งหมด4อันนะคะ ได้รูปได้ตารางเนี่ย4เพราะตารางที่เกิดขึ้นก็คือ2คูณ2นะคะนี่ถ้าเป็น dihybrid cross นะคะ เซลล์สืบพันธุ์2ยกกำลัง n นะคะ ก็จะได้จำนวนแกมมีตเป็นแบบนี้ A A B A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่ แล้วก็ A เล็ก B เล็กนะคะ ฟีโนไทป์ได้9 จีโนไทป์ได้9แบบนะจีโนไทป์ตรงนี้ ลองนับสิ ตารางตรงนี้ จีโนไทป์ต้องได้9แบบนะคะ เพราะมันเป็น dihybrid cross มาต่อนะคะฟีโนไทป์จะได้4 homozygous 4 heterozygous 5นะคะ จำนวนจีโนไทป์ทั้งหมดได้16จะได้ทั้งหมด16นะคะ ถ้ามากกว่านี้ ถ้าเป็นจำนวน ถ้าแบบ n ถ้าเป็น n นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสูตรคำนวณแกมมีตที่อยู่ด้านล่าง จำนวนแกมมีตของพ่อแม่นะคะ2ยกกำลัง n เพราะเมื่อ n คือ คู่ของยีนที่เป็นเฮเทโรไซกัสนะคะตำแหน่งยีนที่เป็นเฮเทโรไซกัส2ใช้สูตร2ยกกำลัง n จีโนไทป์ เนี่ย จำนวนจีโนไทป์ที่จะเกิดขึ้นคือ3ยกกำลัง n จำนวนของฟีโนไทป์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ2ยกกำลัง n homozygous heterozygous ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยออกข้อสอบหรอก จำนวนจีโนไทป์ทั้งหมด เป็น4ยกกำลัง n จำนวนจีโนไทป์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด นี่นะคะ ตัวอย่างนะคะการผสมตัวเองของ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C ใหญ่ D ใหญ่ D ใหญ่ แล้วก็ E เล็ก E เล็ก เห็นไหม เขียนผิดหนึ่งตัวอันนี้ต้องเป็น C เล็ก เพราะฉะนั้นจงหาจำนวนชนิด และอัตราส่วนของเซลล์สืบพันธุ์อัตราส่วนของจีโนไทป์แล้วก็อัตราส่วนฟีโนไทป์จำนวนสมาชิกทั้งหมดของลูกที่เกิดจากการผสมตัวเอง ฉะนั้นจำนวนเซลล์สืบพันธุ์นะคะเขาหาคู่ที่เป็นเฮเทโรไซกัสเนี่ยมี2อัน ก็คือ B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ C ใหญ่ C เล็กเพราะฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์ก็จะเป็น2ยกกำลัง n ได้4แบบ จำนวนของจีโนไทป์3ยกกำลัง n ได้9จำนวนฟีโนไทป์ก็จะเป็น2ยกกำลัง2นะคะก็จะได้ทั้งหมด4แบบนะคะ โอเคยังไม่มีอะไร ต่อไปกฎ เวลาที่เราคำนวณนะคะ ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับการใช้กฎการคูณ กฎการบวกนะคะแล้วก็การกระจายไบโนเมียลนะคะ การกระจายไบโนเมียล โอเคมาอันดูอันแรกก่อน ส่วนใหญ่เราจะใช้กฎการคูณ การใช้กฎการคูณเนี่ยก็ต่อเมื่อสองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นพร้อมกัน อย่างเช่นโอกาสที่จะได้ สีเหลือง โอกาสที่จะได้สีเหลือง แล้วก็เมล็ดกลม มันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นพร้อมกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะใช้กฎการคูณนะคะ มันจะเกิดในกรณีที่เป็น independent gene ยีนที่เป็นอิสระกันอยู่คนละโครโมโซม ถ้าเราจะดูว่าลูกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราสามารถใช้กฎการคูณได้ กฎการบวกก็จะใช้ในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะคะ ทีนี้ต่อมาการกระจายไบโนเมียล expansion of binomial การกระจายไบโนเมียลตรงนี้เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ ตั้งแต่สองเหตุการณ์จริงๆเนี่ยก็คือต้องใช้คำว่าตั้งแต่สองเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้หลายแบบ ซึ่งการกระจายไบโนเมียลในกรณีที่พี่กำลังจะพาทำเนี่ยมันจะไม่พิจารณาลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีสูตร P ก็คือความน่าจะเป็นนะคะ เท่ากับ n fact s fact t fact คูณด้วย p กำลัง s แล้วก็ q กำลัง t ค่ะโดยที่แต่ละตัวคืออะไรบ้าง p ใหญ่คือความน่าจะเป็น p เล็กคือโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่ง s คือเหตุจำนวนครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่หนึ่ง Q คือโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สอง T คือจำนวนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สอง N ก็คือจำนวนครั้งของเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็คือ S บวก T โอเค เอกนะคะ การกระจายไบโนเมียล อย่างเช่น เขามักจะถามว่า พ่อกับแม่ที่เป็น โฮเพชพ่อกับแม่ที่เป็น heterozygous ลูกที่เกิดขึ้นมาสามคน โดยจะมีคนที่เป็นคนที่หนึ่งเป็นโรคมีคนหนึ่งที่เป็นโรคและคนที่สองปกติเนี่ย จะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่คน อันนี้จะใช้การกระจายไบโนเมียลนะคะ ยกตัวอย่างกรณีนี้สิ ใช้กระจายไบโนเมียลนะคะ พ่อแม่ เป็น heterozygous พ่อแม่เป็น heterozygous ของ ของยีนผิวเผือก ในวงเล็บผิวเผือกคือ เป็นยีนด้อยนะคะ ยีนด้อย A เล็ก A เล็ก เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่เป็น heterozygote แปลว่า พ่อ เป็น A ใหญ่ A เล็ก แต่งงานกับแม่ที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก เป็น heterozygote นะคะ โอกาสที่บ้านนี้มีลูกสามคน จะมีโอกาสที่ลูกหนึ่งคนเป็นผิวเผือก และอีกสองคน ผิวปกติ เป็นเท่าไหร่ นะโอเค บ้านนี้มีลูกสามคน ถ้าอันนี้เขาให้มา ก็คือจะมีจำนวนครั้งของเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่สามเหตุการณ์ โดยที่เหตุการณ์เนี่ยมันก็มีความเกี่ยวพันกัน โดยที่เขาไม่ได้บอกว่าลูกคนแรกจะเป็นผิวอะไรนะคะ เขาก็คือไม่ได้ลำดับเหตุการณ์ค่ะ ไม่พิจารณาเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมาหาก่อนว่าพ่อกับแม่ที่เป็น heterozygote แบบนี้เนี่ย จะได้ลูกที่เป็นผิวเผือกเท่าไหร่ มีโอกาสลูกผิวเผือกเท่าไหร่ มีโอกาสที่ลูกผิวปกติเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราคูณชิบชัดออกมาแล้ว ได้3/4ผิวปกติ 1/4เป็นผิวเผือกอ่ะเราคำนวณโอกาส ที่จะเกิดขึ้น โอกาสที่จะเกิดผิวปกติ โอกาสที่จะเกิดผิวเผือกนะคะ ก็คือโอกาส3/4แล้วโอกาส1/4ลูกสามคน โดยจะมีหนึ่งคนที่เป็นผิวเผือก อีกสองคนเป็นผิวปกตินะก็เข้าสูตรได้เลยนะคะ โอกาส อันนี้ต้องช่วยพี่คำนวณเลขนิดนึงเพราะพี่เก่งมาก <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นจำนวนครั้งของเหตุการณ์ทั้งหมดมีลูกสามคน โดยที่เป็นผิวเผือก อ่ะผิวปกติสองคน ผิวเผือกหนึ่งคน คูณด้วยโอกาสที่ลูกจะเป็นผิวปกติ ผิวปกติยกกำลังสอง เพราะมีเขาถามว่าอีกสองคนเป็นผิวปกติเนาะก็คือโอกาสที่จะเป็นได้ผิวปกติเนี่ยสองคน คูณด้วย โอกาสผิวเผือกหนึ่งคน คูณได้เท่าไหร่ หาช่วยพี่หน่อย ฉันคิดเลขเก่งมาก factorial เรียนแล้ว สาม factorial ก็จะเป็นสามคูณสองคูณหนึ่งส่วนด้วยสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งสามสามสามเป็นเก้าใช่ไหมแกใครคิดเลขเก่ง <laughs> โอเค ขอบคุณม่อนม่อนดูสิฉันจะได้เท่าแกไหมขอบคุณมากม่อนม่อนแก แกต้องระวังเวลาฉันคูณเลขให้ดี <laughs> ตัดออก ได้เท่าไหร่อะ อะใช่ไหมใช่ไหมฉันหมายถึงว่าพี่อะแทนค่าสูงถ้าพี่แทนค่าถูกแต่เวลาที่พี่คูณเลขถูกหรือไม่สามสามเป็นเก้าสี่สี่16ใช่ไหมแก <laughs> ฉันต้องให้นักเรียนมาช่วยคิดเลขไม่งั้นท่านจะงงเออแดงจริงเหรอมันม่อนก็จะเป็นสามไหมคูณเก้าส่วน16คูณพี่คูณเลขถูกไหมแกแกฉันคูณเลขถูกไหมม่อนไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยหมายถึงพี่หรือแกที่ผิด <laughs> มอน 27 16ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขพวกแกก็คงจะคิดออก แต่พี่คิดไม่ออก ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลข ใช่ไหม ถ้าไปไหนมันคำนวณดิเร็วไม่คนอื่นได้ตัวเลขไหนบ้างแก เผื่อพี่คูณเลขผิด บอกฉันได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นโอกาสที่บ้านนี้จะได้คนลูกผิวเผือก และลูกผิวปกติ มีโอกาสจะเกิดขึ้นทั้งหมด 27 ส่วน 64 โอกาสนะคะ โอเค